กระเนีงคุณผู้ชมสวัสดีค่ะอีฉันธรรมชาติโยธาจุนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเขาเรียกอะไรนะคะ จริงจริง
สวัสดีครับพี่พัตเตอร์นะครับพรพิพัฒน์พัฒนเศรษฐานนท์นะครับ
สวัสดีครับโฟกนะครับผมธิติพัฒน์จันแก้วครับ
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ ผู้หญิงน่ารักน่ารักชุดนักเรียนไปลงเพจอะไรอย่างเงี้ย
เราชอบถ่ายคลิปเหมือนเป็นไดอารี่ด้วยความที่เราถ่ายเยอะมากโทรศัพท์เมมเต็ม
รีวิวหมวกครับรีวิวให้ฟรีๆเลยนะครับแต่คืออยากได้คลิป
ถ้าเราไม่กล้าเราก็ไม่รู้คนที่เขากล้าเขาก็อาจจะสำเร็จแล้วก็ได้อะไรเงี้ยคำนี้เราก็แบบโอเค ซื้อกล้องเลย
character ที่แบบว่าโดดเด่นทุกคนจำได้จำง่ายนะคะก็เลยแบบว่าเอ้ยพอไปลงโลกเอ้ยพอทุยเอ้ย พอไปลงโลกออนไลน์เนี่ยก็ทำให้แบบว่าเอ้ยตายแล้วท่านดูมีสีสันเป็นสีสันในประดับวงการไปค่ะ
เราจำได้ว่าเราอะแสน sub ในสามเดือน แล้วก็แบบเฮ้ย แม่ง work
ช่องอีชันเป็นช่องขายหน้าตาค่ะและ character
คนเราจะชอบดูอะไรที่แบบในชีวิตจริงเราทำไม่ได้เราถึงดูอะไรอย่างเงี้ย
ความอ้องความเอ๋อของตัวเองเนี่ยแหละครับคือแบบจุดขายของโฟกเอง
เราจะนำเสนอในรูปแบบของเราที่มันรู้สึกว่ามันแตกต่างและแหวกแนวแล้วคนจำได้แล้วมันแมนแล้วมันแบบโอ้ยมันแซ่บหลาย
อะไรที่มัน real อะครับมัน mass ใช่อะไรที่ mass อะมันจะ real ถูกไหมเข้าใจไหมงงไหมครับงงไม่งงใช่ไหม อาจารย์งงไหมครับ
คือเวลาเราเล่าเรื่องเราจะไม่ใช่แบบเส้นตรงแต่เราจะเล่าด้วยความแบบเฮ้ยวันนี้คือแบบโอ๊ยวันนี้เรารู้สึกแย่มากเลยเว้ยแล้วเราจะเล่าแบบกราฟขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้มากๆเลยอะ
เพราะเป็นคนที่ให้ใจคนมากครับการให้ใจมันคือสิ่งที่แบบ มันมาจากข้างในจริงๆ เป็นคนที่รู้สึกน้อยใจบางทีความสุขที่เราเห็นในโลกโซเชียลมีเดียอาจจะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเขาทั้งวันแต่ตัวเราเองอ่ะกลับไปรู้สึกกับแค่ความรู้สึก สองเปอร์เซ็นต์ กับเขาอ่ะก็ซ่อนโพสต์ไปเลยหรือแบบไม่ต้องติดตามไปเลยแล้วชีวิตเราจะแบบรู้สึกดีมากขึ้น
ก็คือหลายคนก็จะมองว่ากระแดะทำไมแอปเสียงทำไมคือแบบเรารู้ว่าเราเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าคนอื่นเขาไม่รู้ไงหลายคนบอกว่าตอนแรกไม่ชอบเสียงนะดูไปดูมาเขาชอบความเป็นตัวเราเพราะเขารู้แล้วว่าเอ้ยนี่คือตัวเรานะอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าแบบอย่าอายที่จะเป็นตัวของตัวเองการที่เป็นตัวของตัวเองอะคนเขาสามารถรับรู้ได้ว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนี้จริงๆ
ในเวลานั้นยูทูบเบอร์ไม่ได้เป็นที่รู้จักเท่าตอนนี้ทำให้คุณพ่อคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เป็นเรื่องไร้สาระเราเลิกทำ YouTube ไปช่วงหนึ่งแต่ที่กลับมาเพราะว่าเราพิสูจให้คุณพ่อเห็นว่านี่คือสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้นะเหมือนเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลยด้วยซ้ำเราทำตรงนี้ได้แล้วเราชอบจริงๆ
คนเราอ่ะคิดว่าตัวเองอ่ะ perfect แล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะคนเราต้องเรียนรู้ครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้แต่แก้ปัญหาให้คนอื่นได้ความรักก็เหมือนกัน <laughs> แค่มองครับลองถอยก้าวหนึ่งหรือ สอง สาม ก้าวแล้วก็หาวิธีการแก้แล้วเราก็จะโกไปข้างหน้าได้ดี
อุปสรรคนะคะขอบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเจอน้อยนะครับอยากจะบอกเลยนะคะว่าการที่แบบว่าคบเพื่อนดีดิฉันบอกเลยว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล <laughs> ดิฉันคบคนที่แบบว่าเฮ้ยเข้าใจฉันนะเวลาทำอะไรก็มีเพื่อนคอย support อยู่ตลอดเวลาเพื่อนมีปัญหาอะไรฉันก็คอย support ซับกันไปซับกันมาแห้งเลยค่ะตอนนี้
เรารู้สึกว่าคนดูเหมือนเป็นเพื่อนเรา คือการที่เราแบบพูดพูดพูดอยู่ฝ่ายเดียวอะโดยที่ไม่ได้รับฟังเพื่อนเราเลยอะเพื่อนเราก็เบื่อ
แล้วอยู่วันหนึ่งทั้งอาทิตย์เราโพสแต่รูปสปอนเซอร์ คนก็จะงงว่า อ้าวเรารูปสวยๆล่ะ ไปไหนทำไมมีแต่รูปขายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคย worry เรื่องการที่แฟนคลับลดลง พี่เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้ว ในการที่จะหายไปเราบังคับใครให้อยู่กับเราตลอดเวลาไม่ได้อยู่แล้ว พี่ก็เชื่ออย่างนั้นนะ ก็เลยถ้าตอบคำถามก็คือไม่ worry ครับ
ไม่อยากให้มีค่ะ เพราะอิจฉาอยากเรียนคุณผู้ชม
เราคิดว่าแบบเราสามารถรู้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแบบเอาตัวเองไปเสี่ยง ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราเสี่ยงไปแล้วแล้วเราจะแบบมีอะไรดีขึ้นไหม
เหมือนทำให้เขาเป็นแบบเฉพาะทาง ซึ่งในโลกยุคใหม่ เราต้องการคนที่เก่งเฉพาะทาง
ชอบในความครีเอทีฟของมหาลัยมาก แล้วก็ยังภูมิใจอยู่ทุกวันนี้ว่าได้เป็นศิษย์เก่าที่นี่ ไว้ถ้ามีโอกาสพี่ก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยในคลาส
พี่บอกเลยครับผมน้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากเป็นแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์นะครับผมมาเรียนสาขาเรามาเรียนมหาวิทยาลัยของเรานะครับผมน้องจะไม่ใช่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ธรรมดาครับน้องจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์พิเศษ พิเศษใส่ไข่ดาวครับ ฝาก YouTube ด้วยนะครับผมโฟกตาแกรมนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นจิวเวลรี่นะครับหรือจะเป็นเสื้อผ้านะครับก็ฝากแบรนด์ เอฟ ซี เค Shop ด้วยนะครับ
สามารถติดตามบีเบลนะคะ ได้ที่ช่องทาง YouTube บีเบลนะคะ
เอาหลักๆเลยติดตามที่ TikTok ธรรมชาติก็จะได้ดูครบทุกผลงานแล้วค่ะ
กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะครับ ก็มี Friend Zone Dangerous Area นะครับสอง on air ทุกวันศุกร์นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เวลาใหม่นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังทาง ไลน์ ที วี ตอนห้าทุ่มสิบนาทีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของ Holly Holland ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย